สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่เป็นโฆษณาพวกซิมพวกการโทรทางไกลนะครับกับอินเดียบังกลาเทศนะฮะก็ อยู่ที่แถว Little India นะครับในสิงคโปร์ครับประเทศสิงคโปร์นะฮะ ก็มี อะไรต่างๆมากมายนะครับที่ เวลาที่ใครไปเที่ยวสิงคโปร์ครับอาจจะไปประชุมไปทำงานหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยครับไป งานออก exhibition งานอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองแวะ Little India ก็ได้นะครับบรรยากาศเหมือนกับ ไปที่อินเดียจริงๆนะครับ จะคล้ายๆอินเดียทางใต้นะครับเพราะว่า คนทางนี้เนี่ยเขาจะมาจากทางใต้นะครับเป็นชาวทมิฬนะครับก็มาจากรัฐทางใต้ของอินเดีย มาตั้งแต่สมัยอังกฤษนะครับแล้วก็ที่มาใหม่ในปัจจุบันด้วยนะ ก็จะมีพวงมาลัยมีอะไรต่ออะไรขายมากมาย ผักผลไม้นี่มารุมเยอะมากครับมารุมนะครับ นี่ก็มี โฆษณามีหนังมีอะไรต่ออะไรมากมายนะครับก็ให้ชมบรรยากาศกันนะครับผมพาเดินกล้องจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปเก่าที่ ผมไปค้นเจอมาจากเครื่องนะฮะ เครื่องซ่อนอยู่ในฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับสมัยนู้นก็ถ่ายเล่นๆตอนนั้นยังไม่ได้อัพลง YouTube นะก็เอามาให้ชมบรรยากาศกันนะครับกล้องไหวๆหน่อยนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ชมบรรยากาศกันนะครับ แถว Little India แล้วก็จะไปจบที่ทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ MRT นะ Little India ที่ประเทศสิงคโปร์ครับผม